ครับวันนี้เราก็จะมาดูการ ต่อใช้งานแบตเตอรี่ลิเธียม SRNE ลิเธียมฟอสเฟต 51.2 โวลต์ครับใช้งานร่วมกันกับอินเวอร์เตอร์ LUXPOWER นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น 6 กิโลนะครับเบื้องต้นการ ต่อใช้งานแบตเตอรี่ลิเธียม กับอินเวอร์เตอร์ LUXPOWER นั้น ต้องใช้แบตเตอรี่ที่สามารถสื่อสารได้กับอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้เบื้องต้นเลยก็คือต่อสายไฟจากแบตเตอรี่นะครับเข้ามายังอินเวอร์เตอร์แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือสายสื่อสารนะครับที่ให้มากับแบต ต้องต่อของแบตเตอรี่ก็ต่อฝั่งที่เขียนว่าหาอินเวอร์เตอร์นะครับนี่ครับก็จะ ชี้ เป็นตัวหนังสือบอกว่า RS485 หรือ CAN ส่งไปยังอินเวอร์เตอร์แล้วก็ฝั่งอินเวอร์เตอร์นั้นก็ต่อเข้าที่ช่อง CAN กับ 485 อยู่มุมนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับในตัวแบตเตอรี่เองเราก็ต้องตั้งโปรโตคอลให้ตรงกับ โปรโตคอลที่ สามารถสื่อสารได้กับ LUXPOWER นะครับซึ่งแบตเตอรี่ของ SRNE นี้สามารถตั้งโปรโตคอลได้ครับ ที่ CAN bus โปรโตคอลนะครับเราก็เลือกเป็น ตัว LUXPOWER นะครับอันนี้เราตั้งค่าเลือกไว้แล้วนะครับ ที่หน้าจอของในแอปซึ่งแบตเตอรี่รุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อแอปได้นะครับ ก็โชว์ว่า CAN โปรโตคอลนั้นเป็นของ LUXPOWER ครับส่วน RS485 เรายังไม่ได้ตั้งครับแต่ว่าก็สามารถตั้งได้เช่นเดียวกันแต่ว่าอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้สามารถสื่อสารผ่าน CAN bus ได้ครับเมื่อตั้งใช้งานเมื่อตั้งโปรโตคอล ที่ตัวแบตเตอรี่เสร็จแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่า CAN bus นี่ครับจะเป็นโปรโตคอล LUXPOWER นะครับ เหมือนหน้าจอที่อยู่ในแอป โดยปกติแล้วแบตเตอรี่ก็ จะถูก set default มาเป็นลิเธียมครับแต่ว่าถ้าเครื่องไหนถ้า default ไม่เป็นลิเธียมสามารถตั้งสื่อสารแบตเตอรี่ได้ที่เมนู 03 ครับ เลือกไปที่ 03 ก็คือตั้งค่าแบตเตอรี่นะครับ นี่ครับตัวไอคอนแบตจะกระพริบ กด Enter ไปทีหนึ่งครับแล้วก็เลือกชนิดแบต เป็นลิเธียมไอออนครับ แล้วก็กด Enter เพื่อบันทึกค่าครับแล้วโปรโตคอลที่เลือกใช้เมื่อกี้เราตั้งที่ตัวแบตเตอรี่เป็นโปรโตคอล LUXPOWER นะครับ เราก็ต้องตั้งโปรโตคอลฝั่งอินเวอร์เตอร์ให้เป็นโปรโตคอล LUXPOWER เหมือนกันนะครับแล้วเราก็กด Enter เพื่อบันทึกค่าไปทีนึงครับ เครื่องจะทำการ restart เครื่องครับ รอสักพักหนึ่งแล้วเครื่องก็จะกลับมา on ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ครับ ซึ่งถ้าหาก ตัวเครื่องสามารถสื่อสารกับแบตเตอรี่ได้แล้ว ตัวเครื่อง status ของเครื่องก็จะขึ้นเป็น normal ครับ เป็นไอคอนหน้ายิ้มนะครับ แล้วก็จะมองเห็นแรงดันจากแบตเตอรี่ แล้วก็โชว์บอกว่าเป็นลิเธียมนะครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์แบตนะครับ ก็จะอยู่ที่เครื่องอ่านได้จาก BMS ส่งมาให้ก็จะเป็น 46% ซึ่งเราสามารถ confirm ได้ที่แอปของ SRNE ด้วยว่าแบตเตอรี่เรา 46% จริงหรือเปล่าครับ อันนี้ก็คือ 46% ชาร์จอยู่ที่ 11 แอมป์นะครับ ที่หน้าแบตก็จะโชว์เช่นเดียวกันกับแอปนะครับ คือ 46% ซึ่งตรงกันกับ ตัว อินเวอร์เตอร์แสดงผลเมื่อกี้นะครับ ชาร์จอยู่ที่ 13.9 แอมป์ ครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก 13-14 แอมป์อะไรประมาณนั้น ครับ ส่วนตัวเครื่องก็จะโชว์ 46% เช่นเดียวกัน ฝั่งตัวแบตเตอรี่จะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เป็นกิโลวัตต์ที่ชาร์จอยู่ณขณะนั้นนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นั้นก็จะบอกเป็นแอมป์ครับ ถ้าในแอปของแบตเตอรี่ก็จะบอกเป็นกิโลวัตต์อยู่ในมุมตรงนี้ครับ ประมาณ 1 กิโลที่กำลังชาร์จลงไปครับ ในเครื่องก็จะโชว์ 0.98 อะไรประมาณนั้น ครับ การสื่อสารระหว่างแบตเตอรี่ SRNE กับอินเวอร์เตอร์ LUXPOWER 6 กิโลก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ